เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายณัฐพัฒน์ อาสาริน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติการสอน รายวิชาปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ การศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านน้ำแคม ตำบลน้ำแคม อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1โดยข้าพเจ้านะครับ ได้เสนอขอมีวิทยฐานะ เป็นครูตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การศึกษาปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการปรับประยุกต์การจัดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จากการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนสำหรับเด็กอนุบาลหนึ่งนั้น เด็กส่วนใหญ่มีปัญหาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และเนื่องจากเด็กในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งยังไม่มีความคล่องตัว ไม่มีทักษะในการประสานการใช้มือและสายตา กล้ามเนื้อมัดเล็กยังไม่แข็งแรง ไม่สามารถใช้มือได้อย่างคล่องแคล่ว ตลอดจนการใช้กล้ามเนื้อมือของเด็ก ในชีวิตประจำวันที่ไม่คล่องตัว เช่น การใส่ถุงเท้า การใส่รองเท้า การรับประทานอาหารเอง การถอดหรือการใส่กางเกงหลังจากการเข้าห้องน้ำเป็นต้นครับ จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น เด็กอนุบาลหนึ่งจึงควรได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครูผู้สอน ควรหาวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหา ครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทาย การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กอนุบาลหนึ่งโดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ความสามารถในการบังคับการใช้กล้ามเนื้อมือ นิ้วมือ และตา ตลอดจนการฝึกสมาธิของเด็กอนุบาลหนึ่งให้ดีขึ้นครับ วิธีการดำเนินการ ครูผู้สอนศึกษากิจกรรมศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัยที่เหมาะสมกับเด็กอนุบาลหนึ่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามตารางกิจวัตรประจำวัน โดยมีกิจกรรมดังนี้ การระบายสี การพิมพ์ภาพ การขยำกระดาษ การฉีกปะ การติดปะวัสดุ การปั้น การร้อย การขีดเขียน และการใช้กรรไกรในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยแต่ละวันเลือกทำวันละ 1-2 กิจกรรม และหลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนั้น คุณครูมีการบันทึกพฤติกรรมของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรม และประเมินจากการทำกิจกรรมและผลงานของเด็กครับ หลังจากดำเนินกิจกรรมการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กอนุบาล1โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กอนุบาล1พบว่า 3 เดือนหลังจากที่เด็กอนุบาล1ได้รับการจัดกิจกรรม มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 11 คน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด 18 คน มีทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น เช่น จากเดิมเด็กที่ใส่ถุงเท้าเองไม่ได้ เด็กก็สามารถช่วยเหลือตัวเองโดยการใส่ถุงเท้าเองได้ โดยที่ครูไม่ได้ช่วยเลย 2 นะครับ เด็กที่ไม่สามารถพับที่นอนเองได้ เด็กก็สามารถใช้มือของตัวเองพับที่นอนเองได้ เด็กบางคนนะครับไม่สามารถที่จะใส่รองเท้าได้ หลังจากรับการจัดกิจกรรมเสร็จแล้วนั้น เด็กส่วนมากนะครับ ก็สามารถใส่รองเท้าเองได้ หรือการรับประทานอาหารเด็กๆนะครับ อนุบาล1สามารถใช้มือของตัวเองจับช้อนแล้วตักอาหารเข้าปากเองได้ โดยที่คุณครูไม่ได้ช่วยเลยนะครับ และข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับของการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กอนุบาล1นะครับมีสมาธิในการทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้น โดยที่มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นตัวนำ เช่น กิจกรรมร้อยลูกปัด กิจกรรมการฉีกปะ กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆได้มีเวลาอยู่กับตัวเองนั่นเองครับ ในท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ร่วมกันรับชม รับฟังคลิปแรงบันดาลใจของข้าพเจ้า ขอขอบพระคุณครับ